นี่นะครับน็อตเดิมมันสั้นแบบนี้นะครับ นี่น็อตนี้มันจะยาวหน่อย จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าน็อตเบอร์อีกเบอร์หนึ่งจะยาวกว่านี้เป็นเบอร์12มิล เบอร์ M8 มิลจะยาวกว่าหน่อยหนึ่งแบบนี้นะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นเบอร์11ก็จะยาวประมาณนี้นะครับ เกลียว7มิลนะครับตัวนี้นะครับ มาดูด้านล่างใต้ท้องของ pcx 160 กันนะครับผม ว่าด้านล่างตรงใต้ท้องเขาเนี่ยมี อะไร ติดหรือไม่นะ นี่นะ ใต้ท้องรถรุ่นนี้ว่างมากเลยนะครับว่างและกว้างด้วยนะกว้างแบบว่ามือเราเนี่ยสามารถล้วงได้นะ ล้วงด้านใน ทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยน ปั๊มติ๊กนะครับผม ปั๊มติ๊กก็น่าจะ ถ้าคนมีหลักการหน่อยนะครับผม เห็นนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ใต้ท้องนะอันนี้ผมนอนอยู่ตรง นอนเครื่องนอนรถไว้อยู่ตรง เนี่ยทำท่อมันนะแล้วก็เนี่ยมือเราสามารถล้วงไป ไอ้ปั๊มติ๊กได้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครมีความสามารถในการกดปั๊มติ๊กลงให้ได้ไม่ยากเนี่ยผมว่า ไม่ต้องถอดชุดสีไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมด้านบนไม่ต้องถอดเลยนะ ทำด้านล่างประมาณนี้นะ ก้มๆเงยๆตรงนี้นะ น่าจะได้เลยนะ เพราะว่าเนี่ย มือเราสามารถล้วงได้นะครับแล้วก็หมุน มือได้ ตรงนี้นะ กว้างมากเลยแล้วก็ ตรงใต้ท้องเนี่ยจะไม่มีคานใดๆขวางมือเราเลยนะครับผมตัว pcx 160 ตัวนี้นะครับ แล้วก็สังเกตเห็น รูน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่เหมือน ตัวปกติทั่วไปที่เราจะอยู่ด้านนี้นะครับอันนี้อยู่ตรงนี้นะ นี่รถพี่เขาก็ ล้อแบบนี้นะครับ ขอบ17นะ แนวซิ่งนะอันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะ ทำคอท่อเสร็จแล้วล่ะ คอท่อใส่น็อตใหม่ยาวขึ้นแล้วก็ ใส่กาวกันคายให้นะครับผมล็อกเกลียวกาวล็อกเกลียวให้นะครับ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับการซ่อมน๊อตคอท่อครั้งนี้นะครับผมกับ pcx 160 นะครับ คือการถอดท่อก็ มันจะมี ไอตัวสายเสียบ เซ็นเซอร์ O2 ตรงนี้นะครับ คือเราก็จะต้องปลดสายด้านในมันจะมีปลั๊กตรงนี้นะ มันจะมีปลั๊กตรงนี้นะครับ ไอเนี้ยนะ แล้วก็ดึงออกมานะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะใส่น็อตใหม่ให้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ คู่หนึ่งนะครับผม ใครสนใจซ่อมน๊อตคอท่อยังไงก็ทักมาหาผมได้นะครับผมโทรมาหาผมก็ได้นะครับผม โอเคนะครับบ๊ายบายคลิปนี้นะครับผม